ที่นี่คือที่เปล่าใช่ไหม มันคือที่ของใคร งั้นไม่รอช้าแล้วซื้อเลยอ่ะ คุณมีสิ่งที่ต้อง เอ้า โอ้เดี๋ยว คือเราต้องอัปเกรดเรียกว่า skill ใช่ป่ะเดี๋ยว กด Y โอเค เอ่อที่ดินอ่าคุณตอนนี้คุณสามารถซื้อที่ดิน ซึ่งสามารถสร้างบ้านได้ อ่าไปที่ดินว่างเปล่าโอเคเราต้องอัพเฮ้ย อัพ ปลดล็อกเหรอเฮ้ยเจ็ดร้อยโอ้ ว่าจะมาซื้อที่ดิน เจ็ดร้อยเลยนะต้องสะสมตั้งนานนะถึงจะได้นี่ อันนี้จ้างทนายความ โชคของคุณเพิ่มขึ้นเฮ้ยเราจะอัปเกรดโชคก่อนไหม อันนี้หนังสือพิมพ์ ซื้อหนังสือพิมพ์ไปทำไมวะติดตามข่าวสารโดยมีประโยชน์คุณสามารถ เอ่ออ่านหนังสือพิมพ์ที่บ้านได้หรือทำงานได้ อันนี้มีผู้ ผู้ช่วยเก็บค่าเช่าให้คุณโอ้ยมีผู้ช่วยด้วยครับ เอ้าแต่ห้าร้อย <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมอัปเกรดโชคกันเลยแล้วกัน เผื่อเวลาเราไปสุ่มของหรือแบบ อ่าไปเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ คุณสามารถสร้างบ้านให้สุนัขได้ สุนัขก็น่าจะเป็นไอ้นี่โอเค เราโชค เราโชคอย่างเดียวครับตอนนี้ต้องรอ <laughs> อุ้ยตกใจหมด <laughs> โอเคตอนนี้รู้สึกจะมีการแข่งขันนะน่าจะเป็นการแข่งขันม้า โอเคเราจะไปเสี่ยงโชคที่นั่นกันดูนะว่าม้าเรามันจะ เออดีไหมโชคเราอะสองชั้นแล้วนะ เออการแข่งม้าเขาต้องไปดูม้าด้วยนะเออผมลืมดูตอนแรกนี่นะมันมีบ้านมันมี ม้าอยู่นี่ครับ เออไหนไอ้ตัวนี้ เอ้ยโอ้เอ้ย ซื้อเหรอเราซื้อไปแข่งใช่ปะ ภาพรวมสายพันธุ์มีกระดูกปานกลาง โอ้ไอ้นี่คือคือเราซื้อไปแข่งใช่ปะ คือเราไปลงเฉยๆก็ได้นะแบบ สายพันธุ์เหรอ หน้าอกลึก แล้วจะไปดูสายพันธุ์มันยังไงวะเนี่ยแล้วดูความเร็วมันยังไง อู้สามหมื่น <laughs> โอ้จะไปดูราคาเลยฮะไม่ได้หรอก อันนี้ร้านขายม้า โอเค ก็บอกเป็นการแข่งขัน ไม่คือการแข่งขันนี่มันมันมีสองอย่างนะมีรถกับไอ้แข่งม้า ไปครับ สรุป ผมไม่มีโชคใช่ไหมนะ <laughs> การพนันของเราได้ โอ้ห้าเหรียญเอง โอเค สุ่มๆถือว่ามาเสี่ยงโชคนะครับ การแข่งเดี๋ยวมันได้มีแข่งรถด้วย จำได้ว่ามันมีลานแข่งรถอยู่แถวๆนี้ ข้างหลังใช่ปะ ไปฮะเราจะไปดูเฮ้ยเรารถเราไปแข่งได้ปะ เนี่ยใช่ปะสนามแข่ง เออสวัสดีครับ ผมว่าพอดีจะมี เฮ้ย ตกใจ เลสตาร์ทเฮ้ยนี่นี่นี่ ถ้าเราจอดตรงนี้ก็คือ ได้เลยเหรอ ได้ปะ หรือว่าต้องไปซื้อรถ ใหม่มาแข่งรถก็ได้แข่งไม่ได้หรอแรมกันนะ มันมีในตัดด้วยนะครับไม่ใช่อะไร ปัก โอเคผมจอดรถแล้ว น่าคุยกับเขาได้ สวัสดีคุณมือใหม่ที่อยากจะแข่งหรือเปล่าใช่ฉันอยากแข่งกับคุณเฮ้ยเดี๋ยว ดูทรงรถเขา เดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้แข่งด้วยได้ปะ เขาลงการแข่ง โอ้นี่เขาลงการแข่งไอ้เมื่อกี้แข่งกับเขาโอเคผมขอเข้าร่วมแล้วกัน คุณต้องจ่าย สองพัน เพื่อสำหรับการแข่งหากคุณชนะคุณจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หากคุณไปที่สองคุณจะได้ หนึ่งหมื่น โอ้สองพันรถเราไม่แรงด้วยดิ มาเดี๋ยวมาวัดกันดูครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเสียสองพันไม่ได้เลยเลย โอเคครับเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่เราเพิ่งเช่ามานะครับ ก็คือเช่ามาในราคาเขาเขาตั้งราคาไว้หมื่นหกนะแต่เราต่อได้หมื่นสี่เฮ้ยโคตรถูกเลยนะครับ โอเคณตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะยังจะ ไม่ลงขายเพราะว่า ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะ หรือว่าเราเอามาใส่ทีหลังมันจะได้เปล่า เดี๋ยวนะ เอารถไปจอดก่อนนะครับคือตอนนี้มีหลังรถแค่สองชิ้นคือผมอยากประมูลเอามากกว่านะครับ ไม่ใช่อะไรคือประมูลมันได้ถูกไงคือเนี่ยมาตั้งเล่นในบ้านก็ได้ เพิ่มมูลค่าไปครับ คือบ้านหลังนี้มันแพงอยู่แล้วสองพันนะครับในราคาเช่า ก็ยังไม่สูงอยู่ดี เออถ้าผมไม่เปิดเช่าก็คือมันจะเสีย เสียวันในการเช่าของเราไปอ่ะ อันนี้คือผมมีอ่ะนี่มีหนึ่งหลังนะครับ ก็คือที่ยังไม่เช่า เอ่อราคา เอ้าความสกปรกสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา ได้ไง สองเปอร์เซ็นต์ดิ ชิบหายแล้ว <laughs> ตรงไหนวะเนี่ย เอาเลี้ยวครับมองหาความสกปรกไม่เห็นอ่ะโอเคตรงนี้มีฟองอ่ะเรียบร้อย <laughs> ก็จะได้นะ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเปิดเช่าแค่ให้พอแบบมีตังค์แล้วกัน ขอเซลฟี่รูปหน่อยแล้วกัน เราต้องแบบประมูล ตั้งราคาสูงๆไว้เลยแบบไม่ให้มีใครเช่า เออแล้วก็ยังไม่มีสูงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มันติดในนั้นได้ไง ทำไมมันมีคราบสกปรก แล้วก็ชั้นบนโอเค ปิดครับเฮ้ยมันมีคราบตรงเนี้ย ได้ไง เออมันไม่ขึ้นบอกเฮ้ยลงปุ๊บมีคนมาเช่าปรับโอเค สองพันห้านะลุง ลุงกูจองไหมสิบเอ็ดวันได้ผมจัดให้โอเค ราคาที่สูงไปหน่อยแต่ อ้าวพันห้าเหรอ ปฏิเสธไปดิ ลุงผมตั้งสองพันห้าลุงจะไม่พันห้ามันไม่ได้นะ ไม่ให้ผมก็ไม่เอาอ่ะเออ ผมไม่ได้รีบร้อน ถ้าลุง ใครเอาขวดไว้ละ เฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้ว สองพันห้าฮะ เฮ้ยหมื่นละโอเค สิบเก้าวันได้ครับ สองพันห้านะ ปฏิเสธเฮ้ย พันหกใครจะขายล่ะ ไปรีบไปไปเลยเออตั้งไปสูงแล้วพันหก เอาละและแล้วบ้านหลังนี้ก็มีคนเช่าไปสักที โอ้สองพันห้า แล้วแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เช่าไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอเก็บตังค์เขาพรุ่งนี้ ไอ้หนังสือพิมพ์นี่ผมยังไม่ได้อ่านเลยเว้ย โอ้ ก็คือยังไม่มี skill เออ นี่มันก็คือเราต้องมี skill ก่อน เออ skill นี้เท่าไหร่หนึ่งร้อยว่าจะเก็บ skill ไว้เนี่ยทนายนะผมอยาก up ทนายไม่ต้องเก็บเลยก็คือ up ได้เลย อ่าคุณสามารถฟ้องคนในเมืองได้ที่ทำให้คุณเดือดร้อน ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะฟ้องใครถ้าฟ้องก็อาจจะได้ตังค์หรือเปล่า นะเราสามารถจ้าง ก็ได้แต่เราต้องมีข่าวสารในการนี้หรือเปล่านะครับ คืออ่าที่ดินอ่ะผมว่ามันต้องรออีกสักพักมันต้องเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยก็อาจจะอีกสักพักเดี๋ยวผมขอเก็บนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูทนายก่อนนะครับ เผื่อมีคนให้เราแบบไปว่าความ มีขยะไหม เออจ้างทนายเหรอ ทนายอะไรไม่รู้ วัดดี เออชุนเขาเอ้า อะเดี๋ยว มาไม่ไม่ไม่คุยต่อเลย เอ้า เจ๊งเลย อัพแล้วนี่ คุณสามารถจ้างทนายได้ในราคาห้าร้อยต่อเดือน ทนายให้คุณฟ้องคนในเมืองเดือดร้อนใช่คุณเดือดร้อนหรอ ไปที่สำนักงานทนายความ เพื่อยื่นฟ้อง ใคร ใคร ใครทำให้เราเดือดร้อน มีไหม ไม่มีนี่ ก็คือต้องมีคนทำให้เราเดือดร้อนใช่ป่ะแบบ บุกรุกที่ดินอะไรอย่างเงี้ยหรอ เดี๋ยวผมหาคนก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเรื่องก่อน หาเรื่องก่อน เราน่าจะสามารถคุยกับคนในเมืองได้หรือเปล่าเฮ้ย เอากูได้ อ่ะครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้โอเค เรามาสำรวจด้วยกันไหม ขอบคุณ ฉันจะลองคิดดู เฮ้ย ใครวะ โอเค ลองคุณไหม หาคนที่แบบบัดเดือดร้อน สวัสดี เป็นไงบ้าง ข่าวล่าสุดในเมืองคืออะไร ฉันเพิ่งมาถึง ฉันไม่รู้อะไรมาก เหมือนไม่อยากคุยกับเราอะเออ คุยหน่อยดิ เดี๋ยวหาเรื่องคนนี้ก่อน คนคนเดิมคนเดิมโอเค คุณดูสวยงามมาก เออดูแลตัวเองด้วยนะ เหมือนไม่มีใครอยากคุยกับเราอะ แล้วจะทำยังไงถึงจะให้แบบ เออ เราไปขึ้นศาลกันได้อะ เว้ย รัชนี <laughs> ชื่อแปลก เออ คุณดูสวยงามมากครับ เอ่อ ภาพกับ ตัวจริงนี่เรียกว่าไม่ตรงปกใช่ปะ <laughs> ดูดิ เออ แล้วดูคนนี้ครับ โอ้โห ในรูปนี่อย่างสวยนะ โอเค ผมชมแค่นี้แล้วก็ไป คือเราไม่มีคะแนนความสัมพันธ์หรืออะไรทั้งนั้นนะฮะ ผมมาดูแล้วก็มาคุยเพื่อจะหาเรื่องกับเขา เพื่อจะไปฟ้อง <laughs> มันถึงเวลาของเราอีกครั้งแล้วกับการเปิดประมูล เอาลืมซื้อตั๋วครับ อันนี้คนขายตั๋ว <laughs> ไม่ใช่คนขายตั๋วนะคนขายตั๋ว เออ เอาละตอนนี้เรามีอยู่หมื่นหกนะ ผมอาจจะประมูล อ่า ไอ้ตังค์เดี๋ยวผมเข้าไปเก็บแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะได้ เดี๋ยวผมจะเหมาหมดเลยแล้วกันนะ ทั้งสี่ตู้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะให้ราคาเราเท่าไหร่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเมลเข้าอีกแล้ว อ่า วันนี้สงครามโกดังโอเค เขาเตือนบอกเราเฉยๆนะครับ อ่ะ โอเค โอเค ไม่มีใคร เฮ้ย สามพันห้า ตู้นี้มันดีขนาดนี้เหรอ ทำไมมีคนอยากได้จังวะ สรุปเราได้สามพันเจ็ดครับ ตู้แรก โอเค โอเค เราสี่พันสี่ครับ แล้วก็ตู้ที่สองจบไปที่สี่พันสี่ เฮ้ย ตู้สุดท้ายจะถึงห้าพันแล้ว <laughs> เหลือหกพัน ขอเถอะ โอเค หลังจากที่เราประมูลทั้งสามตู้ได้ก็คือเราใช้เงินไปทั้งหมด หมื่นสามนะ วันนี้เป็นราคาเต็ม ก็คือไอ้เศษมันผมไม่ได้คิดเอาครับ ไอ้เศษปลายๆมัน ปลายไม่รู้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือผมเหลือตังค์แค่หนึ่งพัน โอ้ไปได้ เรามีโชคไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอขวางทางไว้แล้วกันนะครับเผื่อผมจะได้ขนของด้วยเออเราเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยผมประมูลได้แค่เฮ้ยผมประมูลผมจำได้ผมประมูล สามตู้แต่ หรือว่ามันเป็นของแถม หรือว่ามันเหลือตู้หนึ่งที่เอ้ยของดีครับดูดิ เคเคของอย่างเยอะ ก็สมราคานะ เดี๋ยวนะฮะผมขอขวางทางแป๊บนึง เฮ้ยจัดได้ทั้งหลังเลย แจกันนู่นนี่นั่นบ้างครับ เอาไปขายบ้างก็ดีเนอะ ขายกำไรคืนโอ้ตู้ใหญ่ว่ะ โอเคเสร็จไปหนึ่งตู้ครับ โอเคนะตอนนี้ก็คือผมไม่มีบ้านที่จะใส่เฟอร์นิเจอร์งั้นผมเอาของพวกนี้มาขายก่อนเลยแล้วกันเพื่อไปทำการเช่าบ้านหรืออะไรนะครับเพราะว่าเอาไว้มันก็คือไม่มีที่ใส่คือรกนะครับ แล้วก็จะเฮ้ยมันมีของที่ซ้ำกันเยอะแยะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปประมูลแล้วกันเดี๋ยวผมมาขายแล้วก็จะมาดูที่ว่าเราจะได้กำไรคืนไหมนะครับหกสิบ โอเคครับล็อตแรกก็หมดไปแล้วนะครับ สี่พันหกร้อย โอเค โอเคตอนนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วที่เราจะเอามาขายก็คือ สองพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้ก็คือเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน มั้งนะก็คือขายไปปุ๊บ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับประมาณนี้นะครับก็คือเราไม่โชคดีนะก็คือผมอัพ skill ไอ โชคดีเราไปแล้วสองขั้น สามโชคสองซีอะไรพวกนี้ <laughs> โอกาสในการสำเร็จธุรกิจที่ต้องใช้โชคโอ้มันไม่เกี่ยวกับ การอ่าสุ่มโกดังนะครับก็คือ อันนั้นไม่เกี่ยวกับโชคหรอก ก็คือเกี่ยวกับการบริหารถ้าเราเอาไอ้พวกนี้ไป เข้าบ้านก็น่าจะดีแต่ไม่อะขายเอากำไรไว้ก่อนแต่ขาดทุน มารอบนี้เราไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้องแต่งสีแต่งอะไรครับ รับหน้าเลย เอาละฮะรู้สึกว่ารอบนี้โชคอยู่ข้างเราฮะ โอเคจบรอบสุดท้ายแล้วฮะ หมื่นห้าได้มาแล้วฮะไปทำอะไรต่อ นี่ ระดับของคุณระดับหนึ่งครับโอเค ได้ช่วงท้ายไปชนด้วย <laughs> โอ้โหแล้วดูสภาพรถ เอ้า เฮ้ยรถหายโอเค โอ้ สภาพรถนะตอนนี้ครับ ดูไม่ได้เลย อันนี้รถแข่งหรือรถเขาทุบทิ้งวะเนี่ย <laughs> รถเศษเหล็กแท้ๆ ผมว่าเราน่าจะหารถใหม่หรือเปล่า แวะดูอะ ไม่ซ่อมแล้วรถ รถใหม่ เฮ้ย รถใหม่มาแล้วนี่ เนี่ย โอ้ มันรีทุกวันนี่ ห้าหมื่น นี่รถสำหรับขนของอะ เราอยากได้รถแข่ง โอ้ เก้าหมื่นว่ะ เฮ้ย คันนี้ลายโคตรสวย ลายขยับได้ครับ สองแสนเจ็ด โอ้ จะเอ๊ะ เอ๊ะ ตกใจ เฮ้ย ตกใจเมล อะไรอะ โอ้ รถใหม่ไม่จำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายครับ โอเค ไม่อะ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อ เฮ้ย นี่สองหมื่น เฮ้ย ได้อยู่นะ กระบะซิ่งตอนนี้เรามีเจ็ดหมื่นนะ เฮ้ย ไม่ใช่สี่หมื่น เอาว่า สองร้อย สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไว้สำหรับการแข่งนะ ผมว่า เอาละฮะ นานๆทีมันมา ขอโกยไปแล้วกัน นี่ครับ ได้รับแปดแต้ม ว้าว น่าจะแรงนะ นี่ ผมจำได้ว่าที่บ้านโรงจอดรถ แต่ไม่รู้ว่าจะ มันเปิดหรือเปล่านะครับ เนี่ยเนี่ยมันมีอยู่ มันมีโรงอยู่ แต่เข้าไปเก็บไม่ได้อะ เออ ก็เสียดายเลย โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับ ก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ในเพียงแค่นี้กันเลยละกันนะครับ ก็เรื่องธุรกิจเรา เดี๋ยวมาว่ากันต่อใน part หน้านะครับ ว่าเราจะไปเริ่มต้นณตรงไหน ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับ